เมื่อชะตา ถูกนำพาด้วยมายาของบัวสี่เหล่า โชคชะตามิใช่ลายผ้าทออันถูกขีดเขียนจากเบื้องบน หากแต่เป็นเพียงมายาที่ถักทอขึ้นจากสถานะแห่งจิตวิญญาณของเราเอง ดุจดั่งบัวสี่เหล่าที่หยั่งรากในบึงชีวิต ดอกที่ยังจมมิดมิได้ถูกจองจำด้วยความมืดมิดของโคลนตม แต่ถูกพันธนาการด้วยภาพลวงตาแห่งความเขลาของตนเอง ส่วนดอกที่เบ่งบานนั้น คือพยานหลักฐานว่า การพ้นจากวงจรแห่งมายา คือการตัดสินใจปลดปล่อยตนเองจากความไม่รู้ จงตื่นขึ้น จากภวังค์แห่งชะตาที่ถูกนำพาด้วยผู้อื่น และปล่อยให้บัวในใจท่าน ได้เบ่งบานสู่แสงอรุณแห่งปัญญาในชาตินี้ Shatter the veil of Maya and let your true bloom unveil the path of your destiny.